เปิ้ลถ่ายรูปให้แต่เอ็นเลย อ้าวใครสนใจ มาเว้ย ลุงอ่ะ
นี่ก็พูดด้วยสิอ่านี่เป็ดย่าง
กันยัง นี่เป็ดเป็ดหรือไก่
ทำอะไรแบบนั้น
เอ้ยเอาเอาเอา
ทำให้อร่อยนะดู
โอ้
อะไรนี่นางเสียงเหรอ
อร่อยไหม
เอานั่นแหละ มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
ใช่ไหม
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อ
มันคือมันคืออะไรนี่
เป็ดย่าง เป็ดย่างพริกไทยไหม้แล้ว
อ๋อ เอาให้ผมกินอะไรเหรอ โอ้
ตักแล้วอ่ะ
นมจีนสูตรไหนนี่
คนถ่ายคนนู้นหน้าคนทำด้วย
อ๋อนี่คนทำเหรอหันหน้ามาหน่อย
คนทำโคราชน้ำกินโคราช
นมนมจีนนมจีนสูตรโคราช
เราจะไปเอาต้นหอมชีพี่พงษ์